Matsunaga มีบริการให้เช่ารถเข็นวีลแชร์ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับโรงพยาบาลและศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ เช่น รถเข็นวีลแชร์รุ่นมาตรฐาน รถเข็นวีลแชร์รุ่นปรับเอนนอน รถเข็นวีลแชร์สำหรับในห้องน้ำ วอล์กเกอร์ช่วยพยุงเดิน ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือน นอกจากนี้ ทางเรายังมีบริการทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนจัดส่ง บริการตรวจเช็คสภาพรถเข็นวีลแชร์ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุก หก เดือน จัดอบรมวิธีการใช้งานให้แก่เจ้าหน้าที่ทุก สาม เดือน กรณีอะไหล่เสียหาย ทางเราเปลี่ยนให้โดยไม่เสียค่าบริการเพิ่ม เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน Matsunaga อยากเห็นคนที่คุณรักมีความสุข